สวัสดีค่ะ วันนี้มาเวลพามาเยี่ยมชมสถานที่จริงที่เลือกใช้สินค้า ผนังกั้นห้องน้ำ Partition แบรนด์ Marvel ค่ะ
วันนี้มาเวลขอนำเสนอ Partition ผนังกั้นห้องน้ำ HPL ผลิตจากแผ่นลามิเนตชนิด High Pressure Laminate หรือที่เราเรียกกันว่า HPL มีความแข็งแรง ทนทาน กันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงไม่เกิดเชื้อราและแบคทีเรีย ไม่บวมน้ำและผุกร่อน ทนต่อการขีดข่วนและการกระแทกได้ดี ทำความสะอาดง่าย ไม่ต้องดูแลรักษามาก และยังช่วยยืดอายุการใช้งานให้ห้องน้ำของคุณ มีลวดลายและสีสันให้เลือกหลากหลาย ทำให้ห้องน้ำสวยงามดูทันสมัย เข้ากับดีไซน์ได้ทุกแบบ ติดตั้งง่าย รวดเร็ว ประหยัดเวลา
เป็นยังไงบ้างคะ สินค้าจริงสวยใช่ไหมคะ สนใจสินค้าติดต่อมาเวลได้เลย ฟรีบริการติดตั้งทั่วประเทศค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ บิ๊กซง ที่ไว้วางใจในสินค้า และเลือกใช้แบรนด์มาเวลในการติดตั้งห้องน้ำทุกรายการค่ะ
Marvel Inspiration and Innovation for Future Bathroom.